ดูจากรูปแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่ามองไม่เห็นริ้วรอยกันเลยทีเดียวนะ สีสันก็ยังเงางาม แต่ก็นั่นแหละครับ รถมันมีอายุอานามนะ เราจะไปประเมินสภาพมัน 100% ขนาดนั้นก็ไม่ได้นะครับ ถ้าดูตัวจริงแล้ว มันยังมีริ้วมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆ ผมก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆแล้วนะ ล้อและยางเท่าที่เห็นนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดูดีน่าใช้งานนะครับ เรียกว่ายังเห็นมีดอกยาง สภาพยางก็ยังดูดี ต้องไปดูปีครับว่า ตรงนี้ก็เป็นตัวแปรเหมือนกันนะ ถ้า ได้ปีที่มันใหม่สักหน่อยสักปีสองปียังพอโอเคไงนะฮะเพราะยางโดยส่วนใหญ่ก็อายุประมาณ3ปีอยู่ที่การใช้งานด้วยเนาะ แม่สีสันแวววาววิบวับปิ๊งปังเด้งดึงดึงกันเลยทีเดียวนะคันนี้นะ เจ้ารถคันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพงามน่าสนใจมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะภายนอกภายในมันดู เรียบร้อยอ่ะมันดู น่าไว้ใจได้นะฮะ นี่ถ้าได้เห็น รถตัวจริงนะครับ ติดต่อเจ้าของได้ไปดูรถจริงกันนี่ จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันดี กว่าที่เห็นในรูปนี้อีกไหม หรือว่า สภาพเป็นยังไงนะครับ แต่จากที่ดูตรงนี้นี่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะ ก็น่าจะติดต่อหาเจ้าของกันให้ได้ ภาย